ดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งคนถ่าเขาคอนเสิร์ตงานช้างสุรินทร์ครับ ป๊าดสุดลูกหูลูกตาครับ ครับ โอ้ คนเป็นหมื่นเลยไหมครับนี่ รอเข้าคอนเสิร์ตครับ งานช้างครับ มาถ่าเขาคอนเสิร์ตป่ะครับ มื้อนี้มีคอนเสิร์ตผู้ใดมาครับมื้อนี้ อ๋อ โอ้ต่อแถวยาวมากๆเลยเนาะ ประมาณหลายพันเลยบ่นี่เนาะ เข้าข้างในแล้วก็คงเยอะเนาะ โอ้ตั้งแต่ผมเกิดมาก็บ่เคยเห็นพี่น้อง งานช้างสุรินทร์ เป็นแสนเลยเนาะคนเนาะ โอ้สุดยอดเลยครับนี่ คนถ่าต่อแถวนี่ครับ เยอะมากครับ ยาวเลยครับ พวนครับ <laughs> สุดยอดเลยครับ งานช้างสุรินทร์ ครับ ค่อยๆขยับไปแล้วครับตอนนี้ ค่อยๆเลื่อนไปแล้วครับ อ๋อสนามแตกคักๆครับวันนี้ หลายอีหลีครับคนพี่น้องครับ คนถ่าเข้าไปเบิงคอนเสิร์ตครับหลายอีหลีครับ คนเยอะมากเลยครับอ๋อ โอ้โห อันนี้ยังไม่ได้เข้าไปนะครับ ที่เข้าไปแล้วก็น่าจะเป็นหมื่นแล้วครับ ข้างในนะครับ อันนี้ก็ไปต่อแถวเขาอะครับ เขาคอนเสิร์ตนะครับ พี่น้องครับ ครับไม่รู้ว่าเยอะเลยนะครับ ผมเดินมา เยอะเลยครับพี่น้องครับ วันนี้รอเข้าดูคอนเสิร์ตนะครับ พี่น้อง หลายอีหลีครับ เป็นปรากฏการณ์ครับ คนมาเยอะมากเลย น่าจะเป็นแสนว่าเย็นนี้คืนนี้นี่ สุดแล้วครับนี่สุดแล้วครับทีนี้ ยาวมากๆเลยนะครับ แถว สุดลูกหูลูกตานะครับ ว้า แถวยาวอีหลีครับพี่น้อง หาเบิงคอนเสิร์ตนะครับ แถวยาวมากๆเลย โอเคครับถ่ายบรรยากาศ น้องๆครับเข้าดูคอนเสิร์ตมาให้ชมนะครับ โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ